มานะมา สูงเนี่ย
<laughs> ดูมีการเอาไปใส่ปากไว้แม่แม่
เออ
โอ้โห จะไป <laughs> เอามาดิโอ้ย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  สวัสดีค่ะ
มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
เก็บไปดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสือกหลุดแล้วเฮ้ยสิเอาไปใส่พ่อให้ผมเก็บไปใส่นี่
พาไปเก็บขยะเอาไปเท
โอ้
เก็บไปไหมเก็บไปอย่างนะ เขาต้องเป็นเด็ก
ใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เราต้องเป็นเด็ก
เด็กแค่ขวบกว่าเอง
บ่เป็นหยังดอก แม่เพิ่นบ่อุ้ยนี่แม่เพิ่นบ่ว่าดอก เดี๋ยวนั่งลงกันนั่งลงนี่
ดูแล้วนะพ่อโอ้ยอยากเฮ็ดครับอยากซอยคุณน่ะคุณน่ะจับหัวแล้วอื้อ
เดี๋ยวมัดดู
แล้วแน่แล้ว
มันมัดซ่าย้อนนี่ล่ะเพิ่นโอ้ยเบิ่ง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 ใจเย็นเอาถือมาถือถือมาถือถือดิถือสูง
อ่ะสูงสูง
ถือสูงเออมาถือมาถือสูงมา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 สูงเนี่ยเพิ่น
<laughs> ดูมีการเอาไปใส่ปากไว้แม่แม่
เออเออ
โอ้โห จะไปเก็บอยู่ไหนขยะน่ะ
สูง
ฮะ
ถือถือเออมาถือมาถือมาถือสูงสูงเออมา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 โอ้
ตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียกเง่าเกินไปว่าวะเดี๋ยวเรามาเสียกมาก่อนเอามามาก่อนเดี๋ยวไปก่อนมามาก่อนเดี๋ยวพอมาเสียกมาก่อนเสียกกับพอดีนะเอ้ามาถือสูงสูงเออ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 สูงถือไว้เออเออจับจับสูงถือนี่สูงเออถือมาถือ
ไหนจะไปเก็บขยะไหน
เออเอาจากนู่นมาเอาโอ้ย
เอาเตะไปแล้ว
เอาถือถือถือสูงสูงถือมาเออถือดิถือเออถือสูงสูงมา
เอาเอาอย่าเตะอย่าเตะลูกอย่าเตะอย่าเตะลูกอย่าเตะ ผมใจหายแล้วผมสูนแล้วออกนะตู้ออกนะผิดตู้ออกนะผิดตู้
พูดว่าเอามา โอ้ยพุ่นแม่ขยายอยู่พุ่นแม่ ไม่ใช่กวางแม่ เอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อน วัดไม่ก่อน มันยาวโพด มันยาวโพดนะ เนี่ย
เอามาพ่อเอามา ผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้ว
เอา ถือมามาแล้วพี่มามา
โอ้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 
เดี๋ยว โอ้ย มาพี่มามา นั่นนั่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปหาพี่ตู้แล้ว มามาโอ้ยขยะข่อยได้บ่นอน
เฮ้ยสิไป
มา
อย่าไปยุ่งกับพี่ตู่เลยมิงไอ้มิง พี่ตู่ปะ
เดินเดินดิ มาเออ
ตู่อยู่ผู้เดียวอย่าไปยุ่งนะพี่ตู่เด้อ
เป็นเรื่องเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วสิได้เก็บบ่ขยะมื้อนี้
เออ มามา มาแล้วพี่
ไปทางไหนแล้ว <laughs> โอ้ยนะ
ทางขยะข่อย มา มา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  มา มามามา
มาเก็บขยะก่อนเร็ว
เอาไปเรา
มาเร็ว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  อู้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 
เก็บเลี้ยววะเนาะขยะข่อย มา มามามา เดี๋ยวเฮ็ดไอ้ นี่ไม่นี่ เอาเก็บถือถือดิลุง ถือเวียนมาถอยมาถอยมาพี่ถอย เดี๋ยวลุงมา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 ถอย ลุงถอยเดี๋ยวโอ้ เอาเดี๋ยว ขยะถอยมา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  มาพี่ มามาถอยมาถอยมานั่นนั่นนั่น ถอยถอย ไปแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเอาเอา โอ้ยเนาะ ขยะข่อยนี่ ฟาดใส่นี่มามาถือ เอา ถือดิ ด้วย สูงสูงถือดิดิโอ้ย โอ้ยขยะข่อย
ถังขยะปลิว
โอ้ยเอา
ถังขยะบินแล้ว
ถือดิ มา เก็บมา มาเออขยะนี่นี่ ถือดีกันถือเออถือ ถือถือมา ถือมาถือมา ถือมา ถือมาเดี๋ยว เอาถือถือมาเออถือมาถือมา ถือ ถือดี เออ ถือดีหมุนหมุนหมุนเออ
เอา ไปแล้วไปแล้วไอ้ผมใส่มาไอ้ผมใส่มาเอาเสือแดงๆนี่ เสือแดงๆนี่เอาเสือแดงๆเลยนี่มิ่งว่า โอ้
ไปถอยไปนะพูด
แล่นไป ไป
ถอย เออ
เออ มาเก็บแล้วพ่อ
ใจยากไว้
มาเก็บแล้วแหละ เอาเอ้ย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 
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง ทีนี้
มิ่งว่าผมมีหมูเหรียญแล้วเสือแดงๆนี่แหม
เฮ้ย โอ้ย ไปถอยไปถอยไปโอ้ยใจยากข่อยเร็วมาเลี้ยวเร็วแบบนี้
เรื่อยๆเอาไปซอยไปซอยแล้ว ซอยแล้วซอย
มา
ให้ช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยพี่ดิวกับพี่ตาลเร็ว ดูดูดูเอ้ยอยากช่วยครับอยากช่วยให้ผมซอยมาเอาไปยกซอยเพิ่นแล้วเอา
เอา ยกเอา
เอายกซอยเพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยให้ผมซอยมาให้ผมซอยมา เอ้ยเอ้ย ดูดูดู
เออ
ให้ผมซอยมาพี่ดิว พี่ดิวให้ผมซอยมา
ซอยวุ่นวายมากกว่า
ซอยเหมือนมากกว่า
ไปดูไป
โอ้ยลากไปเลย
อ๋อ
เอา
มา เอาไปกินนี่นี่ เออ ใจเย็นใจเย็นแกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
งานให้ทำไม่ทำนะคะ
เฮ้ยมันสิพังมันสิพัง
ชอบป่วนนะคะ โอ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น้
ย
เออ เดี๋ยวตั้งไปเถอะ
ตั้งนี่แหละ
เนี่ย
ออกไป มิ่งออกเลย มีเสียง
ยกถอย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 
พังมากกว่ามาพังมากกว่าดินะ
ครับไปดิเสียงเออ
ไม่ได้มาซอยหรอกพัง
เจ้าเหอะ
ไม่เอา
อู้หูย
รอ เฮ้ยไม่เห็นแล้วนะ เอาครับไปดิเสียงเอาละเอาครับ ครับ ไปแล้วไปแล้ววนแล้ววนแล้ววนแล้ว
อยากเล่นอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นโชว์เลยครับ <laughs> ทำไมต้องเอาตูดไปดันด้วย <laughs> ปุ่นน่ะปุ่นน่ะขาเพิ่นปุ่นน่ะโอ้โอ้โอ้สีนั่ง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 
หัก
ให้ผมนั่ง
เออตามตามตาม
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ผู้ใดมาพ่อ
กูได้พ่อ
หางหางหาง
เอา นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งดีนั่งดีเฮ้ย
เอาไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 
ยอมมายอม
ทำอะไรโอ้ย
ไปหนี หนี
เออ เอา
ไปแล้วไปแล้วเด้อไปแล้ว เอาสิตามผู้ใดเอาตามเสือแดงๆนี่แหละ ตามเสือแดงๆนี่แหละ ผอมก็คราวนี้แหละพี่ดิว
เอ้ยโต๊ะข่อยโต๊ะข่อย
โอ้
ไป
โอ้ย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 เนาะแล่นแบบไม่ยากว่าจะของสิเจ็บเลยวิ่งไปแล้วเปา เอามานี่โอ้ยโอ้ย
เอ็นสูง
โอ้ยวิ่งไอ้วิ่งมาเป็นเตะแล้ววะ เฮ้ยโสรุดแล้วโสรุดแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้ว
ไปบุรีแล้วไปบุรีแล้ว มาสวกันเดี๋ยว
โมโหให้ใครโมโหให้ใคร ตกมันแล้ว คึกแล้วค่ะ
ใจเย็น
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใจเย็น
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมเข้าไปชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ